แต่หมาที่ผมดูวัยรุ่นนิยมจริงๆนี่ไม่ใช่พันธุ์พวกนี้ แต่เป็นหมาล่าครับท่านประธานครับ หมากับคนหรือสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันเป็นความใกล้ชิดกันมานาน มันไม่ใช่เพิ่งจะเกิดขึ้น แล้วสังเกตดูภาษิตไทยหรืออะไรของไทยเราก็แล้วแต่ มันก็จะเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเกี่ยวกับหมาทั้งนั้นครับ ถ้าดูสิครับเฉพาะหมาอย่างเดียวเนี่ยเรามาเปรียบเทียบให้รู้เลยเช่นหมาหวงก้าง ท่านประธานนึกออกไหมครับหมาหวงก้าง อาการเดียวกันเลยครับท่านประธานครับหมาหวงก้าง หมาหยอกไก่ทีเล่นทีจริงกับคนเลี้ยงหมาจริงๆไม่เราไม่ได้สนใจหมาสนใจคนเลี้ยงหมาท่านประธานครับ ไอเนี่ยลักษณะพูดทีเล่นทีจริงเนี่ยหมาหยอกไก่ครับท่านประธานครับ หยอกมันว่าจะไอ้ ปรากฏไก่ยอมหมาก็งับไก่สิครับท่านประธานครับ มันมีคำว่าหมาหัวเน่าครับท่านประธานครับ
มันเป็นยังไงครับ
หมาหัวเน่าคือบ้าอยู่คนเดียวครับหัวเน่าอยู่คนเดียวครับไม่มีใครคบด้วยครับพวกหมาหัวเน่า ต่อไปหมาเห่าใบตองแห้งครับท่านประธานครับ ทำเป็นเก่งจะพอเห็นใบตอง พอโจรมาหมาเพ่นก่อนเพื่อนเลยครับถูกไหม ถนัดแต่เห่าใบตองแห้งครับท่านประธานครับหมาลอบกัดครับหรือหมาถูกน้ำร้อนลวกครับท่านประธานครับเคยเห็นไหมฮะ และแน่นอนครับฟังดูครับมีปากหมาด้วยครับท่านประธานครับ
ไม่ใช่หมาทั้งตัวนะครับ
ไม่ใช่หมาทั้งตัวเฉพาะส่วนปากเท่านั้นเองครับท่านประธานถ้าไปแถวสุพรรณบุรีนะครับวันนี้เนี่ยนะเวลาเขาเจอกันปั๊บเนี่ยใช่ไหม ไอ้มา เขาทักกันเลยไอ้มา ถ้าผู้หญิงก็อีมาเห็นไหมฮะ แล้วมึงไปยังไงบ้างอะพ่อก็มาแม่ก็มา มากันทั้งบ้านเลยนะ มันเป็นคำน่ารักครับถูกไหมครับ ผมว่าพวกวัยรุ่นทั้งหลายไม่ได้นิยมอะไรพวกหมาปอมเนี่ยอันนี้พันธุ์อะไรเนี่ย ชิสุใช่ไหมชิสุอะไรเนี่ยนะแต่หมาที่ผมดูวัยรุ่นนิยมจริงๆนี่ไม่ใช่พันธุ์พวกนี้ แต่เป็นหมาล่าครับท่านประธานครับ เขาบอกมันเผ็ดแล้วมันชาดีครับ
พวกนี้เวลาเลี้ยงแล้วต้องจ่ายคนเดียว
ใช่ <laughs> เลี้ยงแล้วต้องจ่ายคนเดียวครับ ไอเนี่ยมาแรงจริงๆครับ